เทศบาลนครแม่สอดประชุมติดตามงานก่อสร้างรางระบายน้ำลำห้วยนครแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้างานก่อสร้างรางระบายน้ำในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดที่ห้องทำงานนายกเทศมนตรีนครแม่สอดชั้นสองสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสรกิจการและนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรีเข้าร่วมการประชุมกับทางเจ้าหน้าที่บริษัทตั้งเจริญจำกัดซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากบริษัทได้มีการรายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างรางระบายน้ำซึ่งมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมชี้แจงถึงปัญหาและอุปสรรคในงานก่อสร้างอาทิมีการก่อสร้างถมที่รุกล้ำพื้นที่ลำห้วยเหมืองสาธารณะทำให้ไม่สามารถก่อสร้างรางระบายน้ำได้ตามแบบงานที่ได้รับมอบหมายซึ่งทางคณะผู้บริหารก็จะได้มีการลงพื้นที่พร้อมนำเจ้าหน้าที่ลงสำรวจพื้นที่ที่มีปัญหาและนำมาหารือแก้ไขต่อไป